สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ของ TheCrazy นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมมาทำแล้วรอบหนึ่งนะครับ เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย แต่แบบหนึ่งคนมันไม่ไหวอะหนึ่งต่อเจ็ดเลยอะแบบหนึ่งต่อเจ็ดจริงๆอะแม่งเป็น clan เลยนะแล้วผม โคตรท้ออะผมก็เลยขอแอดมินมาทำโปรใหม่เลยนะครับ โปรใหม่เนี่ยแล้วก็มานั่งโปรโมทใหม่เนาะ ในส่วนของตอนนี้นะครับโปรโมชั่นจะเป็นประมาณนี้เนาะ เพราะว่าโปรเพิ่งเปลี่ยนแบบเพิ่งเปลี่ยนได้เมื่อเช้าเองนะครับ ผมตอนทำตอนเย็นนะเอ้ยก็จะมีพวกกล่องห้าสิบกับกล่องเก้าสิบนะครับ แล้วก็เซตเนี่ยเริ่มต้นที่เซตหนึ่งร้อยห้าสิบไปถึงเซตพันนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นของแบบเอ่อสายฟรีเนาะ สายฟรีนะห้ามพลาดเลยนะสำหรับการ on เวลานะก็จะมี on เวลานะครับ แล้วก็ตามคนทำคลิปนะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแชร์กลุ่มห้ากลุ่มนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะสำหรับ เอ่อรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับ วันนี้ผมพาไปกับไอเติลมาด้วย แล้วก็จะมีไอเนแต่ว่าไอเนเนี่ยมัน มันมันล้ำอ่ะ มันก็เลยหายไปแล้ว ตอนนี้ผมเหลือสามคน ไม่เป็นไร เรามาเปิดกล่องกันดีกว่า ครับ นั่งเปิดกล่องกัน ที่จริงผมรีวิวกล่องไปแล้ว แต่ว่านั่งเปิดใหม่ก็ได้ ไม่เป็นไร เขียนได้เป็นพวก อันนี้เป็นกล่องเก้าสิบเลยนะครับ ผมเปิด เปิดทีเดียวเลยนะ กล่องเก้าสิบ เฮ้ย หัวทอ หัวทอนี่เท่าไหร่ เจ็ดห้า โอ้โห กากอันนี้ เอ้ย อันนี้หัวนี้จะดีปะ โอ้โห เจ็ดห้า ปีก๊อต โอ้โห กระเป๋ามาเพียบเลย หัว หัวแปดศูนย์ปะ ตะกี้ ไปเก็บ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  โอเค นี่หัวเจ็ดห้าหรอ หัวลาเซอร์ไม่ใช่แปดศูนย์หรอ ตัวทอนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัวเจ็ดเจ็ด ตัวแปดศูนย์ อันนี้ตัวเจ็ดเจ็ดปะ เออ เท่าที่จำได้ หัวไม่ค่อยออกเลยนะครับ เฮ้ย นี่ตัวอะไรอะ ตัวหกห้านะครับ กระเป๋า เกียร์ไนท์ เอาไป เอาไปเลย เฮ้ย ตัวลาเซอร์แปดศูนย์ใช่ปะ ใช่ นี่เจ็ดห้า อันนี้หกห้า กระเป๋าวันแม่ อันนี้ได้ไปเท่าไหร่นี่ สามร้อย นี่หกศูนย์นะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับการเปิดกล่องแล้วก็คร่าวๆนะครับ อุ้ย อยากเล่นสกาอยู่นะ เฮ้ย เราได้ตัวทองมาด้วย เดี๋ยวเปิดขอ ขออีกนิดนึงนะ อันนี้ทิ้งไปเลย หัวนี้หัวอะไรเนี่ย หกศูนย์ โอ้ย ปืนดี ปืนสี่หกสี่สามศูนย์ อ๋อ เมื่อก่อนมันสี่หกศูนย์ไม่ใช่หรอ โล่นะครับ ตัว Assassin แปดศูนย์ จำได้ นี่หัว หัวหกศูนย์ ฮะ ชื่อคุณคุณ เหมือนคนที่คุณคุ้นเคย ครับ ไปต่อ ปึ๊บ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  โอเคขออีกชุดหนึ่งนะครับเราไปกันดีกว่า ตัวลาเซอร์โอเคไอ้เนี่ยหัวมาเพียบเลย เจ็ดศูนย์หกศูนย์อันนี้น่าจะแปดศูนย์นะ เจ็ดห้าเหรอ อันนี้เจ็ดศูนย์ กระเป๋า อันนี้เซตอะไรนี่ไม่เคยเห็น หกห้า อุ้ยนี่ปืนดีจำได้สี่ห้าศูนย์เนี่ย ประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับการเปิดกล่องก็เดี๋ยวเราไปรับชมความวุ่นวายของตี้ผมกันว่าแนวเดอะคาวเนี่ย พวกผมจะ มีสภาพเป็นยังไงนะครับผมโอเค
One hour later.
อ้าวเหรอ ไปปะล่ะไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันตัวเดียวแต่มันอยู่ประมาณชั้นสี่ชั้นห้านะหรือไม่ก็ระวังดักชั้นสองด้วย
ไปไปไปตามมาตามมา
วิ่งวิ่งเข้าบ้านดีกว่าป่ะพี่จะได้จะได้มีที่แอบเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ดูดิเห็นปะ
ไม่ตัวเปล่าตัวเปล่า
มันเคลียร์ไก่มันเคลียร์ไก่เคลียร์ไก่
เบียร์เบียร์ขึ้นขึ้นเนี่ยขึ้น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 
วันยิงดิไอ้ใครดิไอ้เติ้ลอะยิงดิ
มันก็รู้นะว่าเรามา
เออไม่เป็นไรหรอก
เออไม่รู้
มาเลย
มันมารู้เลย ยังไงก็ต้องบอกอะ
หน้าผมพี่ยัด
รู้ด้วยนะว่าอยู่ไหนอะเออรู้ดีเหมือนกันอะ
เฮ้ยเฮียกูตก
รอรอเติ้ลรอเติ้ลไปอย่าเพิ่งเพิ่ง
เราเต้นเราเต้นกันเต้นขึ้นมาเต้นขึ้นมา
นำเลยนำเลย
ชัดดิพี่ชัดดิ
ตายแล้วนะ
ปล่อยไประวังหลังแล้วเข้านะ
มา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 ถอยมาถอยมา พี่ยัดไปตั้งตู้ก่อนป่ะพี่อะ
ขึ้นเปล่า
ไอ้เนี่ยหน้าพี่มีนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นมามามารวมดีกว่าพี่
อ๋อตก
หัวหนึ่งพี่ยัดโอ้ยเหี้ยยิงหัวไปหนึ่ง
มีมีคนอีกฟรี
ถอยถอยถอยเชื่อผมถอยก่อน
เฮ้ยมันโดดมามันโดดมามันโดดกลับมันโดดกลับไปแล้วมันโดดกลับไปแล้ว เฮ้ยพี่ยัด
เออไหวไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันให้เพื่อนอีกฟรี
กูโดดตก
ไปไป
ไม่คิดเลยเย้ยตัววิ่งใช่
นั่นคืออะไรเตือนเนาะ
ไปชั้นห้าดีกว่าพี่อาร์ถ้างั้นน่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
จริง
อยู่บันไดแดงแล้วพี่
จ ตั้งตู้ไหมจะตั้งตู้ไว้ไหม
ตั้งอะไรก็ได้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาโดดมาโดดตามหลังมา
ตั้งไว้ห้องนี้ละ
ยัด
ตามมาไป
หน้าหลัง
ยัดได้ปะพี่อาร์ได้ปะ หัวหนึ่ง
มันให้เพื่อนยิงฟรีอย่าไปเล่นเลยปล่อยไปปล่อยไป
เออ พี่อาร์ผมแอบตรงนี้นะถ้าเกิดมันโผล่มาบอกผม
อ่าได้ได้ได้ถ้ามันมาบอกนะไม่เองอ่ะมันไอเติ้ลก็ได้ถ้ามันมาบอก
ดูบรรยากาศให้ด้วย
เราเงียบก่อนดิ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพวกมันมาแล้ว
ข้างข้างมาละ
ข้างมาแสดงว่าชั้นแรกกำลังมาเออ
ระวังพี่ไปอ่ะ
มาอยู่ข้างในพี่
ไปเลยต้องต้องดูตัว เอ็ม หนึ่งเดี๋ยวเพิ่งนะพี่ดูดูตัว เอ็ม หนึ่งไว้นะ อยู่ตรงไหนวะ
ชั้นสี่ออกมาแล้วพี่อาร์ตชั้นสี่ออกมาแล้วพี่อาร์ตเอาสองตัวสองตัวสองตัวอะไรนะ
บอลดูมันดิ มาดิมาโดนมาแล้ว
ใจเย็นพี่อาร์ตสองตัวสองตัว
เอา ปล่อยไป ล็อกอยู่ไป
แสดงว่าเพื่อนมันก็เข้ามาหมดแล้วทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ปะ
ไอตัวเกิดไกลเอ้ยเซตเซตเกิดไกลอลังหน้าเกิดไกลหลัง market เลย
มันออกมาข้างหน้าพี่ ระวังด้วย
ไหนไหนไหนมันสี่ตัวนะทั้งหมดอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย หัวหนึ่ง
ไปพี่โดดนะ
ตัวหนึ่งพี่อาร์ต จะแตกโอ้โหเหี้ย
เอาตัวหลังก่อน ไหนช่วยบอลดิไอ้ช่วยช่วยเต้นดิ
ลักหน้าอยู่บน
มาแล้วเอ้ยอยู่ไหน
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ห้องไหน
กำลังวิ่งขึ้น
ฝั่งโน้น
มันกำลังวิ่งขึ้นนะพี่
ไอ้ตัวตัวขึ้นตัวขึ้นตัวขึ้น
หัวหนึ่งหัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวขึ้นสองตัวฮัลโหลฮัลโหล
แตกนะ พี่อาร์ตพี่อาร์ตโดน
ฮัลโหล
หัวหนึ่งพี่อาร์ต
แตก
ตัวหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บเตะเก็บเตะเก็บเตะคนหนึ่งหลังมาหลังมาหลังหน้ามา
เอ้ย ไปนะ
หลังหน้าหัว กระต่ายเก็บเก็บเต้นเก็บไปเต้นเก็บไป
หายไปไหนวะ
ชั้นสามพี่ชั้นสามชั้น
หน้าพี่หน้าพี่
นี่นี่หน้าผมหน้าผมหน้าผม
สามนะผม พี่อาร์ตพี่อาร์ตคนเดียวนะ แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งเก้าสองแตกหนึ่งเต้นเก็บบันไดกลางหน่อยเต้น
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งผมโดนพี่
หน้าพี่ตัวหนึ่งหน้าพี่ตัวหนึ่งอ่าไหนไหนไหน
เต้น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 พี่อาร์ตเต้นไปช่วยพี่อาร์ตเต้นไปช่วยพี่อาร์ตผมเก็บของก่อน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไหน
ชั้นสองสองตัวชั้นสองสองตัวชั้นสองสองตัวพี่
มามาขึ้นมาขึ้นมาเก็บตู้เก็บตู้เก็บตู้
มันเหลือปืนอ่ะไอ้เฮ้ยเอ้ยชั้นสอง
เป็นสามแล้ว
ไหน
สองตัว
เออ
สามแล้วคือสามแล้วคือสามแล้วระวัง
ไปจะขึ้นไปแดงตามมาไปตัวหนึ่ง
มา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 
เต้นเต้นรีบมาเต้นรีบมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
หัวหนึ่งพี่อาร์ตหัวหนึ่งพี่อาร์ต แตกระเบิด
สวยอีกตัวหนึ่งหน้าพี่
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
ตัว
ตกไปแล้วตกไปแล้วสอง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 ตัวเดียวสองตัวเดียว
ขึ้นไปช่วยเต้นขึ้นไปช่วยขึ้นไปช่วย
สองไปกลาง เจ็บแล้วสามเมตร เออบันไดแดงแค่สี่บันไดแดงแค่สี่ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ระวังนะระวังเราแยกกันนะ โดดไปแล้วเอ้ยขึ้นไปแล้วชั้นห้า
ชั้นไหน
หน้าผมมี
เรา
ชั้นไหนชั้นไหน
หน้าผมมีหน้าผม
รวมเลยเรารวมห้าเลยรวมห้าเลยรวมห้าเลย
หน้าผมมีหน้าผมมีนะหน้าผม
ไหนวะหน้าผมวิ่งอยู่ไอ้ไปขึ้นมาไปไปขึ้นมาความยาด้วย
ห้องฝั่งเนี้ย
กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้นใจเย็น
ไปไหนวะ
มึงไล่ใครเติ้ลไป
โอ้ยมือกูสั่นทำเหี้ยอะไรวะ
มึงเปล่าบอล
ยิงแตกสามพี่เอ้ยกูยิงแตกสองพี่อาร์ต
ไล่ใครชั้น
เก็บตู้เลย
ตั้งตัว
ชั้นห้า
เก็บตู้เลย
ตั้งตัว
ไหมเมื่อกี้ ชั้นห้าไหมเมื่อกี้ที่มึงไล่อ่ะ
เออเฮ้ยมามานะ
กูนี่แหละ
เก็บตู้เลย
เก็บเก็บเก็บ
กูนี่แหละชั้น
เก็บตู้เลย
ชั้นห้าก็กูนี่แหละ มันอยู่ไม่ก่อนใครบ้างก็ไม่รู้ไป
มามาเล่นต่อเล่นต่อเล่นเซตที่โหดที่สุดเลย
อิ่ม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 
อิ่มใช่ปะถ้ามังกรกูไม่แตกอะอิ่มอยู่
อิ่มอิ่มอิ่ม
<laughs> นี่กูลนจัดเลย แต่ก็พอยิงโดนอยู่อะ
ใครได้เลยปะเต้นเก็บได้เลยปะเต้นเก็บได้อยู่ใช่ปะ
สังเกตอยู่
เปิดเปิดรถหน่อยเปิดรถหน่อยมันเหลืออีกตัวนึงนี่ใช่ปะ
เฮ้ยหน้าพี่หน้าพี่พี่รักหน้า
ยามาแล้วมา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 
มันโดดไปแล้วโดดไปแล้วโดดไปแล้วหัวหนึ่งหัวหนึ่ง
เต้นเต้นเต้น
ตัวพี่ไล่นะพี่ไล่นะ
โดนตกตก
อ้าว
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นสองมันอยู่สาม โดดมาโดดมาโดดมาเติ้ลโดดมาโดดมา
โดนผมโดน
ไอ้สามพี่อาร์ตมันขึ้นแล้วมันไปบันไดกลางพี่อาร์ตมันไปบันไดกลาง
เติ้ลโดดมาอีกเติ้ลโดดมาอีก เติ้ลโดดมาอีกเติ้ลโดดมาอีก
พี่อาร์ตนะผมหัวหนึ่งพี่อาร์ต
ไม่ไม่เองรอก่อนรอก่อนรอเติ้ลก่อน เติ้ลโดดมา
แล้ว
แตกแตกแตกอะไรแตก
เติ้ลโดดมาเติ้ลเติ้ลโดดมาช่วยอยู่ สวยไปสวยสวยสวยเดี๋ยวตามไป รักหน้าชั้นสามไป
ชั้นสาม ชั้นสาม
ตามมาเติ้ลตามมา
อันนี้ผมมาฝั่งนี้แล้ว
เออได้ได้นะตามไปไปเลย
หน้าผมพี่อาร์ตพี่อาร์ตหน้าผมบันไดกลางบันไดกลางกำลังหน้าสองตัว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 
วิ่งอยู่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  มาดิไปดิระวังนะสามตัวมันมาสามตัวมาสามตัว
ดักดักมันดักมันดักมันดัก
มี
มาแตก
เอาไปเก็บ
ชาร์จหลังนะ
ไปหนึ่งแล้วนะ
ก่อนไหมไปเอาไปเก็บก่อนไหมเฮ้ยหลังหลัง
ชาร์จหลัง ชาร์จหลัง
เฮ้ยโดนโดนโดนหลัง
หลังเข้าเหมือนกันนะแตกแตกแตกหลัง
หัวหนึ่ง
แตกหนึ่ง
เข้าหลังเข้า
มาแล้วพี่อาร์ตหน้ามาหน้ามาหัวหนึ่ง
เก็บก่อนเก็บก่อน
ตัวหนึ่ง
เก็บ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  ผมบอกแล้วหลังมา
พี่อาร์ตชั้นสองชั้นสองมีตัวใครวะชั้นสองอ่ะไอบอลเหรอ
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ใครไม่รู้
ไม่ไม่กูอยู่ กูอยู่ระหว่างสามสี่ ตกใจหมด
ข้างบนข้างบนมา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 ขึ้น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  มามามาเต้นมาดิ
มาเลยเนี่ย ลองมาดักหัวด้วย
หมดแล้วเนี่ย
มาอยู่ชั้นสี่ป่าวะเมื่อกี้เห็นเราตั้งชั้นสี่อ่ะตัวหนึ่งอ่ะ
ระวังนะห้องไหนห้องนึงเนี่ยระวังด้วย
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยไกล
รีชาร์จเติม
เก็บตัวก่อนก็ได้
รีชาร์จเติมรีชาร์จเติมกำลังเข้าตึกกำลังเข้าตึกรีชาร์จเติมกำลัง
เก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยอ่ะ
เร็ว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 คุมอยู่
เก็บให้หน่อย เฮียติดไปได้ไปเลย
เต็มแล้วตู้เต็มตู้
เฮ้ย
ล้างหน้าอีกเหรอเฮ้ยมาแล้วนะตรงกลางมาแล้ว
เออได้ล้างหน้าได้หน้า ปิดไม่ได้ปิดโล่งข้างหน้าไว้เหรอ
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดเก็บเลย เหมือนข้างหลังมาตัวหนึ่ง
ปิดโล่งหน้าก่อน
ข้างหลังมาตัวหนึ่งนะหลังเรานี่นี่ลักหน้า
โอเคโอเคโอเคพี่ มันเข้าหน้ามันจะเข้าหน้ามันจะรีชาร์จจะเข้าหน้าพี่อาร์ตดูหลังไว้นะ
ได้ได้ดูหลังอยู่ ดูหน้าไหวใช่ปะ
ไม่ปิดโล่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 พี่อาร์ตไม่ปิดโล่
เออ
โดดปะล่ะพี่อาร์ตโดดปะล่ะมันปิดโล่เรานะ
ไม่ไม่ไม่อ่ะแล้วแต่เองอ่ะเองจะเล่นไง
ไปดิปะถ้าจะไปก็ไปพร้อมกันพี่
เฮ้ยไม่ไม่ตัวสองสองตัวไม่ได้ไม่ได้สองตัวข้างหลังบอลขึ้นมาดิขึ้นมาเช็คให้หน่อย ไม่ทำอะไรอ่ะตัวเปล่าไม่เหรอ
ลงไปแก้อาคีไหมพี่การเผื่อยิง
ฮะหัวสองไม่ตาย
ระวังด้วย
ปั๊มยาไง
เองเองได้ไหมได้อ๋อมันยิงฟรี
ข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้ามารีชาร์จรีชาร์จ
เอาได้ไหมเอาไหม
ไม่
พี่อาร์ต
ออกหน้า
เข้าไม่เข้า
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าไม่ไม่ไม่
พี่อาร์ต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 
หน้าเข้าหน้าเข้าหลังเข้าหลังเข้าแพ้ระวังหลัง
มันมันจุกมันจุกมา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไประวัง ข้างหลังจะโดนนะ
หลัง ลักหน้าหัวหนึ่ง
แตกแตกสวย
แตกแตก
ตาย
สวยสวยน้องเอาหน้าต่อเลยหน้าต่อเลย
แตกแตก หน้ามา
เดี๋ยวมา
ยิงโล่ดิยิงโล่ก่อนยิงโล่ก่อน
ยิงโลออก
หน้าผมหน้าผมรีชาร์จหน้าผมพี่หน้าผม
แตกแตกแตก เอาเสียที่อะไรเนี่ย ไอ้กากไอ้สัตว์ปืนกูกากปะนี่
รีชาร์จหน้าผม
ไอ้บอยคุมดิไอ้บอยคุม
รีชาร์จจะแตกรีชาร์จจะแตก
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ชั้นสี่พี่ชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่
วิ่ง
เอาดิ
คุม
อยู่วิ่งอยู่ไปวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ชั้นสี่เจ็บมาก
เดี๋ยวดิเอาดิ
ออกไปข้างหน้าแล้วไปข้างหน้าห้องแล้วหน้าห้องแล้วหน้า
อยู่อยู่
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ห้องแล้ว
สวยสวยกูตก
ลงมาช่วยดิ
หน้าห้องแล้ว
พี่สองละ
น่าจะไปข้างน่าจะไปข้างน่าจะไปข้าง นั่นเจอเหรอ
เฮ้ย
ไม่เ
นี่มัน
อะไรอ่ะ
ฮ้ย
อยู่มันอยู่มันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้
เฮียกูตกใจหมดเลย
ข้างนี้
มันอยู่ชั้นสี่มันอยู่ชั้นสี่
ข้างนี้ข้างนี้ข้างฝั่งเนี้ย มันจะได้ยินเสียงปืนอยู่
ไปมานี่ไปเอาไปไม่ไหนวะ
น่าจะชั้นสี่
เจอปะ
ไม่ไม่เจอมันมันโดดไปไหนหรอวะ
เดี๋ยวไปสามแล้วขึ้นมาข้างบนนะ
นี่นี่บันไดกลางบันไดกลางบันไดกลางสามสาม
ไปวิ่งอยู่
สามบันไดแดงพี่ บันไดแดงบันไดแดง แต่พวกมันมาเยอะแล้วนะใครได้เซตไปเก็บก่อนเลย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไม่มี เฮ้ยเอาเอาล้างหน้าพี่เล่นปะจบจบ เอาไหม กูจะได้ไม่สั่นแล้วไอ้เหี้ย
มานี่ดิ
มาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
มานี่
เอาเอาล้างหน้ามาเอาล้างหน้ามาเอาล้างหน้ามา
คุ้ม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 
ผมแล้ว
คุมคุมนะคุมนะ
เอาลักหน้าเอาที่เต้นเอาที่เต้นอ่ะเอาที่เต้นอ่ะเร็ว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 
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ปืนปืนไม่มีปืน
เอาลักหน้าจะเลิกจะแตก
ปืนเหรอปืนอยู่นี่พี่อาร์ต
ปืนปืนปืนล็อกหน้าปืนล็อกหน้าสวยสวยสวย
อะไรน่าชั้นแรกเกือบแตกไอ้เหี้ย
โอเคกูไม่ลนละกูไม่ลนละอันนี้
อย่าลนนะอย่าลนนะ
ลนเหมือนเดิมลนเหมือนเดิม
มาแล้วมาแล้วนะผมพี่
เอาพี่อาร์ตคนเลยพี่
ไหนวิ่งอยู่ไปอย่าเพิ่ง
ตายหนึ่งตีสามตีหนึ่ง
สวย เฮ้ยเวอร์จัด เฮ้ยไอ้ไม่ใช่ลิเอ้ยซาสึเกะซาสึเกะ
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอย่าดัน
เฮ้ย
ซาสึเกะกับลักหน้าซาสึเกะ
กันอย่าดันกันมั่ว
มาแล้วมาแล้ว
กับลักหน้า
อย่าอย่าเพิ่งถอยมาก่อน
เชื่อ อ่าถอยแล้วถอยแล้วเอ้า ถอยไหมเหรอ
มันโดนหนึ่งมันโดนหนึ่ง
อ่ะมาละ
ถอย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 อย่าตามอย่าตามอย่าตามถอยมาถอยมาถอยมา
ไม่ต้องตามจ้ะโอเค
มันอยู่ใต้ตีนมันอยู่ใต้ตีนโดดจับโดดจับ
โอเคไปไปไปบอลอย่าบังบอล
โอ้จับไอ้เหี้ยแม่ง
ของเต็มพี่อาร์ตของเต็ม
เอาตู้ดิมีตู้พี่นะตู้เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วซาเกะมาซาเกะมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มาล้างหน้าพี่ล้างหน้าล้างหน้ามา
ซาเกะมาข้างหน้าซาเกะมาข้างหน้า
จะโดดมานะ รอนะ
ระวังนะพี่ ข้างหน้าก็มีนะระวังระวัง
ใช่ดิ
เอ็งเอ็งบุกหน้าสองคนไหวปะ
ไหว
เฮ้ย
ลองลองดูลองดูสองคนอะ
ตะเกียบตัวหนึ่งตะเกียบตัวหนึ่งตะเกียบตัวหนึ่ง
ข้างหน้ามาเอ้ยข้างหลังมาข้างหลังมา
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
หนึ่งตะเกียบตัวหนึ่ง
สวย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 
กระชากแตกกระชากแตก
ขึ้นไปเติมขึ้นไปเติมขึ้นไปเติมเยอะขึ้นไปเติมเยอะระวังระวังระวัง
เฮ้ยเอาได้นะมันมันหายไปแล้วไอ้ที่น่ะ
พี่อาร์ตใจเย็นพี่อาร์ตใจเย็นมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
อ่าได้ได้ได้แต่เราอิ่มอิ่มจัดอะตอนนี้อิ่มสัสสัส
ตะเกียบตะเกียบจะมาหลังตะเกียบจะมาหลังตะเกียบจะมาหลัง
เฮ้ยข้างหน้าเข้ามา
ฟังนะ
อะไร
อย่าลนอย่าลนอย่าลนใจเย็นใจเย็นพี่
เฮ้ย
เซนเกตหลังเซนเกตหลังเฮ้ย
บอลยิงมาที่บอลพี่เอาพี่เอา
หน้ารักหน้ารักหน้า
โอ๊ย เลย
มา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 พี่อาร์ตมาพี่อาร์ตมาพี่อาร์ต
เอาดิพี่ พี่อาร์ตระวังพี่อาร์ตระวังพี่อาร์ตพี่อาร์ตระวัง
รักหน้าเข้ามาแล้วรักหน้ามา
ตัวหนึ่ง
รักหน้าหน้าผม
พี่โดดนะ พี่พี่โดดนะ
หน้าผม
พี่มาพี่มาพี่มาหัวหนึ่งแม่ไอหัวหนึ่งต้น
พี่อยู่สี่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  พี่อยู่สี่พี่อยู่สี่หัวหัวเม็ดเดียว เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เม็ดเดียวเม็ดเดียว เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว
ชั้นแรกที่แตกแตกแตก
สวยสวยสวยไอ้สัตว์กูยิงทุกดอกเลย
เก็บ
ไปไปต่อไปต่ออุ้ย
คุมในคุมในคุมในหาหาวีเอสไม่เจอ
พวกเราแม่งรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เฮ้ยเซตอะไรอ่ะเซตอะไรอ่ะไอ้เหี้ยผีผีผี ใครเห็นผีเหมือนกูบ้างเมื่อกี้
ไม่เห็น
ผีชั้นสองผีชั้นสอง
ขบวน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 ขึ้นขึ้นชั้นสามพี่อาร์ตเต็มเลย
อ่ะไปดิไปดิพี่มา
ตะเกียบตัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวอีกหนึ่ง
ยิงโล่แล้ว
จะจะแตกพี่มันจะแตก
ไม่เดียวเต็ก
แตกสวยอีกตัวนึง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 ข้างล่างปะ
เอ่อทอทอน่าอยู่ชั้นสองเอาไปของไปเก็บก่อนไป
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเต็มเลยพี่ข้างล่างเต็มแดง
เอาของมาเก็บก่อนเอาของมาเก็บก่อน ไปพี่มาเติ้ลไปอยู่คนเดียวนะ
ผมจะตายพี่อาร์ตพี่อาร์ตผมจะโอ้ยเหี้ยเต็มเลยข้างล่างเต็มเลย
โดดมาโดดมา สวยสวยเติ้ล ยิงโล่ก่อน
ข้างล่างกำลังขึ้นมาเต็มเลย
ไปหลังเข้าทอทอข้างหลัง
ถอยถอยมาพี่ถอยมาถอยมา
ปล่อยไปไอ้ที่นี่ปล่อยไป
ถอยขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อ่า
ในกลางเต็มเลย
เข้ามาเข้ามา แมวแมวแมว
เฮ้ยเอ็งสองคนรุ่นใหญ่จังวะเฮ้ยถอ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 ย
เซฟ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 
มาแล้วมาแล้วทอมา
ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นไก่แจ้เลย
แมวขึ้นขึ้นมาขึ้นมา เซฟไว้ก่อนเซฟไว้ก่อนใจเย็น
ไปถอย
โอ้ยเริ่มมากัน
เก็บเซฟไปเก็บเซฟตู้ตู้พี่เต็มอ่ะต้องซื้อเพิ่มอ่ะ
ซื้อเลยซื้อเลย
ซื้อเลยซื้อดิ
คุ้มไหน
เติม
ผมปิดมา
คุ้มไหนคุ้มไหน
กันเรื่อยๆเลยนะพี่มันเติมกันเรื่อยๆนะระวังด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเปิดประตูไปนึงนะ
กูกลายเป็นไก่แจ้เลยไอ้เหี้ย
ผมจะเปิดประตูไปนะคุมคุมแป๊บเดียว
อ่าอ่า
ผมไปเลย
ติดแล้วตั้งโลแล้วตั้งโลแล้ว
เฮ้ยอย่าเตะ เมื่อกี้ไม่
เลี้ย สองคนแบกจัดทุกคน
พี่ทำคลิปอยู่
สองคนแม่งแบกจัด ไม่ไหวอ่ะ ผมคลิก
มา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 นะ
เอ้าลืมอัดคลิปยอ
ผมโดด โอ้ยฝั่งนี้ไม่มีใครเก็บของเลยเจ็ดทรงเจ็ดสี่เนี่ย
เดี๋ยวดิเต้นหนึ่งอยู่คนเดียวนะ
มันมามันบวกกันพี่มันบวกกัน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 มัน
เขาเล่น
เอ่อไปดิไปดิ
บวกกัน
เราเราเล่นเราเล่นห้าวได้แล้วเราไอ้นี่แล้วเราเซตเยอะแล้วนี่
ผมลงยันตีนะ ยาจะสามจะสามจะสาม
อ่ะ
แตงหนึ่ง
สวย เอ็งปืนตรงปะเนี่ยทำไมยิงคมอย่างวะ
อ๋อ
ตรงอะไรดีดหน้ากูฟันกูโยกไปแล้วเนี่ย
โอ้ดูดปะนี่
จริงจริงอันนี้ผมเห็นด้วยเลย
กลวยกูยิงอย่างยากเลยใครเห็นในคลิปนะครับ <laughs> ยิงแม่ง
มันเด้งดีดเด้งดีดเด้งฟันกูพังหมดแล้วนะไอ้เหี้ย
เนี่ยอย่างนี้ต้องให้
เฮ้ยชนะตึกหน้าตึกเต็มเลยน้องหน้าตึกเต็มเลย
เครเครดิตผมสองคนแล้วมั้ง
เอ้าสวย
ยิงรถหน่อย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 
ไปโดนเหรอ อ๋อ
แตกแน่แตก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 หนึ่งเก้าศูนย์แตกหนึ่ง
แตกสวย โมโต เหมือนจะมีเออบริการมาตัวหนึ่งนะเต้นระวัง
ให้บอลเก็บให้ดิ
บอล
บอลบอลบอลมา
มันไม่ใช่ไอ้เหี้ย
บอลไม่เก็บดิ
เก็บของกลางหน่อยได้บอล
มาเก็บของแล้วนะกำลังลงฮะโดนยิงขึ้นล่างฮะกำลังวิ่งขึ้นแหละจบเลย
บอลมีตัว
เฮ้ยกูจะตายไอ้เหี้ยโดนยิงยังไงวะ
ไป พี่มา ไหน
กำลังลงกำลังลงพี่ชาย
เฮ้ยผมโดนผมโดนหลัง
พี่มา
จะตายจะตาย
แตกแตก ลูฟี่
สวยไอ้เหี้ยเลือดเหลือสิบสองไอ้เหี้ยเกือบแตก ไอ้บอลมายังบอลตีบอลมาดิพี่
กำลังลง
อ่ะ
แสดงว่าไม่ใช่บอลนะไอ้มันเก็บของเลยพี่อาร์ต วันหนึ่งแตก
นี่
แตกสวยสวยสวย
แตกแตกแตก
นี่กูกูเพิ่งมาเมื่อกี้เลยแหละ
ตัววิ่งข้ามถนนไหมน่ะ
แล้วก็สิกูจะหมดแล้ว ก็สิกูจะหมดอีกแล้วโอ้เนาะกู
มีไก่
ระวังหลังด้วยนะไอ้เติ้ล
ผมดูให้อยู่ผมดูให้อยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยของกลางถนน
โอ้ยฟินว่าฟินว่า
เขียนว่ากูว่ามาแล้ว
มีคนแบกเว้ย
วู้เว้ย
ของกลางถนนเอาไงอะ
ก็บอลไหน
มีคนมีคนข้างหลังตึกมีคนข้างหลังตึกมีคนข้างหลังตึก
บอลไปเก็บหน้าหน้าหน้าตึกหน้าตึก
ไอบอลขึ้นมา
บอลไปหน้าตึกไปกลางถนนเลยลงลงไปเลยลงไปเลยกลางถนนเลย
จังหวะ
แตกหนึ่ง
อุ้ยเวอร์
มาแล้วครับกลางถนนเอ้ยใครยิงกูนี่ไงกูว่าแล้วอ่ะ
ไม่อ่ะบอล ตำรวจเหรอตำรวจเหรอ
ไม่รู้ตรงไหนไม่รู้แต่น่าข้างตึกอ่ะน่าจะตึกใหม่มั้ง
มันมันปิดโพสต์แสดงว่าระวังแล้วโพสต์อะ
เฮ้ยมังกรกูเห็นแวบๆกูเห็นมังกรเออ
หลัง market อะ หลัง market อะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าพี่อาร์ต
ไอบอลมึงไอบอลมึงขึ้นมาเก็บของมาเก็บก่อน
ใช่ใช่มังกรกูเห็นมังกร
ไหวไหวไหวเราไหวนะพี่อาร์ตบอกไว้ก่อน
เอาเป็นหนึ่งศพ
มาเก็บก่อนแล้วแล้วกูตายใจเย็นกำลังลง
ดูบรรยากาศคนหนึ่งดูบรรยากาศคนหนึ่ง ไม่ตายอะ
เฮียลุงนี้อัด
ปืนมันดีดจนฟันกูพังอะไอ้เหี้ย
ลุงนี้อัดคลิปทิ้งไว้ดีกว่า
เย็ดอุ้ยเอาเอ็งยิงกันหัวกี่เม็ดตายอ่ะ
สองหัวสอง
ไม่กลายเป็นไก่เลยวะ
หัวมันหัวสองตัวหนึ่งไปถ้าเก้าสองอ่ะ
อ๋อ
มันแล้วแต่ด้วยนะ มันน่าจะแล้วแต่ผมโดนหัวสองไม่ตายอะ
มาถอยไปตำรวจ
แตก
แตก มังกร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 
อยู่ไหน ต้องเอาให้แตก
อยู่อยู่หลัง
ตึก
มาไอ้ทัด
market เลยอยู่หลัง market แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ
เราเรามีกี่เซตแล้วเยอะแล้วใช่ไหมจะได้กล้าเล่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวละ
กล้าแบบสัสๆอ่ะ
เยอะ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 มากเยอะมาก
เยอะเลยนะ
เหมือนได้ตึกนี้เลยวะ
แต่อยู่ที่ว่าเราจะกู้ได้หรือเปล่า
เอ้า เงินอยู่ในตู้ อันนี้เงินอยู่หลังมาร์เก็ต
ฮะ
ไป
ใจเย็นใจเย็น
อยู่ที่คว้าได้หรือเปล่า
ไม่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 ไปเรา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 ได้เปรียบแล้วเราเราเราจะทำให้เสียเปรียบพี่
เห็นแล้ว
จริง เราคล้องตึกได้นะ เฮ้ย พี่ลองเงียบไปหนึ่งดิ
เกิดไหนเนี่ยกูเกิดไหนเนี่ย
อ่ะ
มีคนเอ้ยยังไม่เก็บยังไม่เก็บกูยังไม่มีใครเก็บของกลางหนุนเลยเนี่ย
เงียบละ เงียบละ
ใครมันขึ้นมาวะ
เฮ้ยเอาแกตายแกกูตายแกโอ้
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ย กูเกิดตรงไหนก็มีแต่คน
ใช่ปะ
เงียบเงียบเลยนะ
มีแต่คนมีเซ็ตทั้งนั้นเลย
อ่ะเงียบละ
โอ้โห <coughs>
ไปเงียบก่อน เฮ้ยใต้ตึกไม่มีพี่
ไปมีคนเก็บของ
ผมไปไม่ได้เลย
มาเก็บหัวตัวเปลี่ยนพี่ชั้นสอง
ไปเลย
โอ้ตัวตัวไม่ตาย
ทำไมคนมันเยอะขึ้นวะ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสองพี่ยัด
ไอ้ล็อกกูวะ
เห็นไหมสามร้อยตรงโรงพยาบาล สามร้อยตรงโรงพยาบาลนะ
มันเข้าล่างตึกไปแล้วปะมันเข้าล่างตึกไปแล้ว
ระวังนะเดี๋ยว มันต้องดันมาตึกอะไอ้พวกมังกรอะ
โอเคได้ได้
โอ้เต็มเลย
พี่ไปพี่ไปขึ้นมาเลย ล็อกหัวได้อยู่มั้งมุมเนี้ย
ดูเออดูดูแต่ระวังแต่ระวังมันยิงสวนขึ้นมานะน้อง มันขึ้นชั้นสามได้เลยนะอย่าลืมนะ
ได้
เอ้าแตก
ขึ้นชั้นสามได้เลย มาขึ้นเออขึ้นชั้นสามไอ้ตึกนี้มันมีกี่ชั้นวะเนี่ย
ห้า
สี่อะเออห้า
ไอตัวนั้นอยู่ใต้ตีนเราไอตัวที่เก็บเซตไปอะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ดีแล้วหรือเปล่า
ยังยังยังไอมันเลขแปดอะมันจะดีทำไมพี่ไอเลขเก้าไอเลขแปดอะที่คมคมอะ
อ๋อ
ผมขอเก็บแม็กยาไปนึงแม่งเยอะ
มาแล้ว
เนี่ย
ไปพี่วิ่งอยู่
แตก
อุ้ยเอาว่า เฮ้ยรุ่นใหญ่ยังอ่ะ
เออ
เกินโปรดูด
คืออะไร จะแบนกูไง
นะ
<chuckles>
โอเคประมาณนี้นะครับก็
แหม
ไม่มีตัวมีตัวมีตัวเก็บเซต
ฮะ กูจะปีคิดแล้วเฮ้ย
โอ้โห ยิ่ง
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเอ้ยเราดันมังกรไหมจบเราใส่เซตกากอะแบบแปดศูนย์ไปอะไรเงี้ยไปไหม
ยิ่งเกิดไกล
ได้เราก็เกิดจะเราก็บวกให้สุดไปเลยพี่อาร์ต
อ่าเอาที่บอกว่าได้เปรียบแล้วไม่เหรอ แต่เราไปตายแน่ๆอะถ้าเราไปอะ
ไม่แต่พี่พี่จะหนีไปเหรอมันไม่มันดีไปแล้วมังกรอ่ะ
ไม่กูจะกดจบคลิปแล้วไอ้เหี้ยมันสามสิบนาทีกว่าแล้วเนี่ย
แตก
เอาไงจะเอาเซตกากๆโดนไหม
ไปเก็บโมโตมาผมไปเก็บโมโตผมไปเก็บโมโต
อ่ะ
แล้วเดินล่าเลยพี่เนี่ยเอาเซตนี้เดินล่าเลยเนี่ย
ตีตีตีมาหน่อยเลขเจ็ดพี่ตีมาหน่อยเลขเจ็ดพี่
เอาเช็คกากๆเอากากๆลงมาเล่นดีกว่ามั้ง
เอาของเต็มไอ้เหี้ยของเต็ม
โอ้แล้วมึงรู้ดีนะว่ากูอยู่เนี่ยเออดีเหี้ยรู้ดีเกินโอ้ยเหอะ
พี่อาร์ตมาพี่อาร์ตมา
อ่ะ
ไปเลย
รอด้วยอะ
ยิงมากล่องมาแก๊ก
ไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้เปิดเพลง
ยิงมากล่องมาแก๊ก
เฮ้ยดูนะครับโปรดูดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวโปรดูด
<chuckles>
เอ้าคืออะไร
สนใจติดต่อได้แล้ว
แปลก
<laughs> เว้ยเฮ้ย
หน้าผมเลยพี่อาร์ต ใครยิงวะ
ไอเติ้ล
มังกรมาตั้งโลบักดีไปแล้วน่ะ
แตกหนึ่ง หลังตึกหลังหลังหลังมาร์เก็ตแตก อีกตัวนึงอีกตัวนึง หลังต้นไม้หลังต้นไม้
โอ้ยอย่าทำมาเลย
แตก
<chuckles>
เก็บหมดอะเซตเนี้ย ลาเซอร์
เฮ้ยปืนปืนอันนี้แรงนะ เอ็มหนึ่งเนี่ย
สวยเฮ้ยอะไรอ่ะรุ่นใหญ่เอ้า
ไปไม่ได้ เยี่ยมใหญ่เฉยเออ
ก็เลยรุ่นใหญ่ไปไปกู้ของไปไปกู้ของป่ะ
ไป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 
ไปกู้ของป่ะ
ไปดิไปดิ เอาไว้นั่นแหละไว้ที่ตู้แหละ เดี๋ยวอยากเอาไปเล่นก็นั่นแหละ ระวังด้วย ประมาณนี้นะครับทุกคนก็
เต็ม
ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเอ่อไอแต่ไปกับไอเต้นไม่มีช่องนะครับก็
เต็มตัวนะ
เฮ้ยแต่เห็น
เอ๊ะ
ใครมี stream นะ
ตึกนี้นะเห็นตึกนี้นะ
เรา
เอาดิเอาดิเอาดิ
เรา
เดี๋ยวก่อนจบก่อนจบ
เราไม่มี มีนะครับ
เฮ้ยมี
อยู่ว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ติดตามได้นะครับชื่อชื่อช่องเติ้ลบาวานะครับ
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว ฮะ
ไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละแล้ว
<laughs>
เอาเครดิตให้เขาเฉย
อันนั้น <chuckles>
กำลังยิง
อ่ะพี่อาร์ตี
ไม่น่าถอยไปอู่ไม่น่าไปถอย
ศพนี้ก่อน
หน่อยอ่ะ
ไปอู่ปะ
พี่อาร์ตีมันหน่อยพี่เราท้ายละอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตายไม่พักเกมที่ไป
ไปถอยไปอู่มาถอยไปอู่มาถอยไปอู่
ไม่ได้เลยอ่ะ
หรือมันอยู่ข้างบนนะไม่รู้
งอมอะ
โอเคประมาณนี้นะครับทุกคน
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วก็คลิปหน้าไปเจอกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย